ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ LINE ID 0864395510 ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นหนังสติ๊กแบบ 2 in 1 นะครับผมสามารถยิงได้ทั้งลูกดอกยิงปลานะครับใช้สำหรับยิงปลานะครับผมแล้วก็ ลูกเหล็ก 8 มิลนะครับผมก็ยิงเป้าครับยิงนกยิงหนูทั่วไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับแต่ก็แนะนำให้ใช้เพื่อการกีฬานะครับผมโอเคนะครับสมาชิกท่านสำหรับตัวนี้นะครับผมถือว่าการใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับในส่วนของการยิงปลานะครับสมาชิกท่านเพราะว่าเราไม่ต้องใส่กาดมือนะครับผมเพราะหนังสติ๊กทั่วไปนะครับเวลาเรายิงเราต้องใส่เป็นในชุดของกาดมือไม่งั้นง่ามมือตรงนี้นะครับอาจมีสิทธิ์โดนนะครับจากลูกดอกปากเข้าไปนะครับอันตรายนะครับผมโอเค สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ safe นะครับเวลายิงไปนะครับเวลาพลาดนะครับโดนจุดนี้นะครับ มือเราก็จะปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยนะครับไม่มีอันตรายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับเวลายิงแบบนี้นะครับถ้าไม่มีตัว safe นะครับตัวกาดตรงนี้ก็จะมีความใช้งานที่อันตรายนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับสมาชิกท่านในส่วนของง่ามนะครับง่ามตรงนี้นะครับจะเป็นโลหะนะครับผมง่ามตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับผมตัว safe ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมแล้วก็ตัวครอบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นครอบด้วยพลาสติกนะครับมือจับตรงนี้นะครับแล้วก็โลหะนะครับไส้ในด้านกลางนะครับแข็งแรงทนทานไม่มีหักแน่นอนนะครับสมาชิกท่านดึงยังไงก็ไม่หักนะครับแข็งแรงทนทานเพราะเป็นโลหะแข็งนะครับผม โอเคนะครับผมก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับสามารถใช้ลูก8มิลนะครับติดเข้าไปได้นะครับผม เวลาเราจะหยิบยิงมันก็จะง่ายนะครับสมาชิกโอเคนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็จะมีลอกนะครับในส่วนของเวลาท่านจะยิงปลานะครับสายเอ็นอยู่ด้านในนะครับผมเปิดหน้าลอกแล้วก็ยิงได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการยิงปลานะครับผม โอเคนะครับผม เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นลักษณะดังภาพแบบนี้เลยนะครับสมาชิกท่านโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของแถมนะครับของแถมก็จะมีในส่วนของลูกดอกนะครับผมลูกดอกสำหรับยิงปลานะครับผม2ลูกนะครับผมซึ่งแถมให้ฟรีนะครับผมแล้วก็ลูกเหล็ก8มิลนะครับประมาณ100นัดนะครับแถมให้ฟรี1ถุงนะครับผมแล้วก็ยางสำรองสำหรับยิงลูกเหล็ก8มิลนะครับ1เส้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของยางยิงปลานะครับ2เส้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม1ชุด1เซตนะครับอยู่ที่ราคา 390 บาทรวมส่งฟรีนะครับผมย้ำนะครับผมสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผม ก็ ถือว่าพลาดโอกาสนะครับท่านใดยังไม่สั่งซื้อนะครับผมก็ตัดสินใจเอานะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับราคาชุดละ390 บาทถือว่าคุ้มมากนะครับผมโอเคบอกอีกครั้งนะครับคุ้มมากสำหรับราคานี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผมสนใจสินค้านะครับผมแอดมาที่ LINE ID 0864395510 ครับผมย้ำนะครับแอดมาเป็น ID นะครับผมไม่ใช่ member มันไม่ขึ้นนะครับผมแอดมาในช่อง ID Line เท่านั้นนะครับผมเวลาแอด Line นะครับกดเพิ่มเพื่อนนะครับผมในช่องเบอร์โทรแล้วก็ ID นะครับกดไปที่ช่อง ID Line นะครับผมโอเคนะครับแอดมาสอบถามกันได้นะครับราคาเพียง390 บาทย้ำรวมส่งฟรีนะครับไม่มีค่าส่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคนะครับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ